ต้องกล้าพูดสิคะ เพราะว่าหลักฐานดูสิคะ เห็นไหมคะ นี่ไงคะ <laughs> คุณพ่อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อนะคะ เห็นไหมรูปหล่อไหมคะ คุณพ่อเดินได้แล้วค่ะ ไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่ไง นะคะ คุณพ่อเดินลงมาจากชั้นสามเลยนะคะ หล่อมากนะคะ หล่อมาก <laughs> หล่อมากเลยค่ะ เดินเองได้นะคะ ตอนนี้เดินเองได้ เดินมาทานข้าวนะคะ <laughs> เดินมาทานข้าวนะคะ นี่ค่ะ จากที่ไม่เคยที่จะเดินลงมาทานข้าวเองนะคะ หรือทำอะไรได้เองนะคะ ต้องมีตัวช่วยคือมีไม้เท้านะคะ ตอนนี้ก็คือคุณพ่อนะคะ เดินลงมานะคะ มาเปิดหูเปิดตาเนาะดีกว่าอยู่แต่ข้างบนห้องนะคะ ชั้นสามตอนนี้เดินลงมานะคะ อยู่เป็นเพื่อนลูก อ๋อ คุณพ่อเป็นโรคกระดูกทับเส้นค่ะ พี่จิวถิง แล้วก็ทำให้คุณพ่อเดินไม่ได้ เดินเดินเองไม่ได้จนถึงเกือบสองปีอะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เดินได้แล้วแมวไม่ได้ทานยาเคมีแล้วนะคะ ไม่ได้ทานยาเคมีแล้ว อาการคุณพ่อดีขึ้นตั้งแต่สามกล่องแรกนะคะ ใครจะว่ายังไงก็ตามแต่คือแมวอะอยู่กับคุณพ่อมาตลอดนะคะ แล้วคุณพ่อก็ต้องทานยาเคมีหนึ่งวันอะไม่รู้ว่าต้องทานกี่เม็ดนะคะ รวมๆแล้วเกือบยี่สิบแปดเม็ดนะคะ แล้วก็ คือยาเคมีบางยาบางตัวค่ะ ถ้าทานติดต่อกันอะมันจะมีอันตรายต่อตับต่อไตเนาะ ทีเนี้ยด้วยความที่ แมวเชื่อถือเชื่อมั่น <laughs> คุณพ่อหล่อค่ะ <laughs> แมวเชื่อถือเชื่อมั่นนะคะ เชื่อใจในในแบรนด์สินค้านพเก้านะคะ ในในตัวเจ้าของแบรนด์เอง แล้วก็ในพี่น้องบ้านนพเก้านะคะ ที่ออกมาแบ่งปันผลลัพธ์นะคะ ศึกษาและเรียนรู้และดีมาก เพราะ สมุนไพรนะคะ เขาบอกเลยว่า เป็นสมุนไพรออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งทานได้ตลอดชีวิตไม่มีสารตกค้าง และทานได้ตั้งแต่เด็กหนึ่งขวบขึ้นไปอะค่ะ ไม่มีอันตรายใดๆ ใช่ค่ะ เป็นกระดูกทับเส้น อ๋อมีอีกโรคนะคะ เป็นกระดูกทับเส้น แล้วก็เป็นโรคกระดูกกร่อนค่ะ เหมือนเป็นโรคกระดูกกร่อนด้วยนะคะ ด้วยภาวะ หลายหลายอย่างนะคะ และตรวจ และคุณหมอนะคะ ได้ตรวจพบว่า คุณพ่อนะคะ มีพยาธิตืดหมูนะคะ ที่สมองด้วยนะคะ พยาธิตืดหมูที่สมองด้วยก็คือหนึ่งถ้าไม่ทานยาขับก็ต้องผ่าตัดสมองอะค่ะ ซึ่งแมวก็เลยเลือกวิธีที่จะให้ชามาดูแลคุณพ่อนะคะ เพื่อ ไม่อยากให้ผ่าตัดสมองอะค่ะ เพราะเราก็กลัวอันตราย เพราะคุณพ่อก็อายุมากแล้วนะคะ ตั้งแต่ตัดสินใจว่าไม่ได้ผ่านะคะ คุณพ่อแล้วก็ใช้สมุนไพรมาดูแลค่ะ คุณพ่อแมว ไม่มีอาการที่ ไม่ดีเลยค่ะ อาการร่างกายดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนจนจนเนี่ยค่ะ เท่าที่เห็นนะคะ ยืนยันคาตาเลยค่ะ ว่าคุณพ่อเดินเองได้จากชั้นสามตึกสามชั้นนะคะ เดินลงมาข้างล่างได้นะคะ ทำให้แมวเชื่อมั่นเชื่อถือเชื่อใจในแบรนด์นพเก้านี้นะคะ